สุนทรภู่นั้นบวชเป็นพระที่วัดราชบูรณะ แล้วก็องค์หญิงวิลาสหรือว่ากรมหมื่นอภัสรสุดาเทพเนี่ยนิมนต์ให้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดเทพธิดารามแห่งนี้เมื่อปี สองสามแปดสาม ถึง สองสามแปดห้า เหตุผลก็คือตอนนั้นท่านเริ่มเขียนพระอภัยมณีกำลัง popular มากเลย โอ้โห Black Magic High Power Fantasy มากเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย องค์หญิงวิลาสไปอ่านเข้า โอ้โห สนุกสนานมาก นิมนต์ย้ายมาจำพรรษาที่วัดของดิฉัน แล้วเขียนถวายเดือนละหนึ่งเล่มสมุดไทยดำ เพราะฉะนั้น ผลงานของท่านเนี่ยดังไปกระชอนทั่วโลกสำคัญขนาดยูเนสโกประกาศให้เป็น The Great Poet of the World นะผู้มีผลงานโดดเด่นด้านวรรณกรรมยูเนสโกนะไม่ใช่ให้ง่ายๆนะ ญาติโยมรู้ไหมว่าพระอภัยมณีนั้นถูก apply นะ apply ไปเป็นวรรณกรรมอีกหลากหลายแขนงเช่นเป็นภาพยนตร์ปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า พระอภัยมณีแสดงโดยมิตรชัยบัญชาเพชรราชวราชนะต่อมาคุณประยุทธ์ เงากระจ่างทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน โดย one character นั่นคือสุดสาครโอ้โหดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนกับอะไรเหมือนกับสโนไวท์เหมือนกับ The Lion King บางท่านอยากจะรู้เกี่ยวกับภายในพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ต้องบอกเลยว่า Amazing มากๆญาติโยมเพราะว่าภายในพิพิธภัณฑ์นั้นเราจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ High Technology ไม่ใช่ว่ามาดูของเก่าแล้วก็ถ่ายแอปเบลกันไปไปโชว์กันเหมือนสถานที่เก่าๆต่างๆเรามีวิดีทัศน์นำเสนอสองภาษาอ่าชาวต่างชาติมานะเอ่อ walk in เข้ามาถึงแม้ไม่มีใครบรรยายเขาสามารถ independent study ได้เลยเพราะว่า ทุกอย่างเป็นสองภาษาหมดเลยต่อมาก็คือ เอ อาร์ Scan Technology ซึ่งเป็นการจำลองภาพเสมือนจริงเราไปถ่ายทำในโรงถ่ายภาพยนตร์จับคนที่หน้าตาเหมือนองค์หญิงวิลาสหน้าตาเหมือนสุนทรภู่มา make up มา graphic design นะทำตัวเหมือนสุนทรภู่เป็นพระภิกษุผู้นะนั่งเขียนก่อนเหมือนจริงเหมือนจังมากซึ่งเมื่อญาติโยมมาชม museum พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่แล้วสามารถมาทะลุมิติแบบอเจ้าแบบบุพเพสันนิวาสทะลุมิติไปถ่ายรูปไปกระแสองค์หญิงวิลาสไปนั่งประนมมือไหว้สุนทรภู่เหมือนจริงเหมือนจังเหมือนกับว่าเราเนี่ยทะลุเฟรมไปหากันได้เลยต้องมาลองดู เอ อาร์ Scan เทคโนโลยีกระหึ่มมากในสุนทรภู่ museum สาธุเจริญพร อ่าก็ขอเชิญชวนนะญาติโยมที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องงานวรรณกรรม โดยเฉพาะท่านที่เป็นครูสอนภาษาไทย หรือว่านักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนด้านเอกภาษาไทยหรือสาขาวรรณกรรมเนี่ยควรจะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่คุณจะได้มา รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับโคลงฉันท์กาบกลอนพบกันที่สุนทรภู่มิวเซียม